คลิปนี้ก็เผื่อไว้นะครับเผื่อท่านใดไม่ได้ดูการทำพิมพ์เคาะจากคลิปที่แล้ว พิมพ์เคาะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ปูนเป็นแม่พิมพ์ ยุคนี้เป็นไฟเบอร์กลาสกันหมดแล้วนะครับเพราะน้ำหนักเบายกง่ายกว่า แต่ก็ตามมาซึ่งราคาที่แพงกว่าเช่นกัน เริ่มจากเมื่อได้แม่พิมพ์มาแล้ว ให้ทาน้ำมันเครื่องจะใช้น้ำมันเครื่องเก่าก็ได้นะครับราคาไม่แพงแต่สีของงานออกมาจะออกดำๆหน่อย หรือจะใช้น้ำมันเครื่องใหม่ก็ได้ครับราคามันจะแพงกว่าสำหรับผู้เริ่มใหม่นะครับเทน้ำมันลงไปเยอะๆหน่อยแล้วกันนะแล้วก็เวลาผสมปูนนะครับในอัตราส่วนก็1ต่อ1ไปก่อน หรือไม่ก็ให้ปูนมากกว่าทรายสักหน่อยก็ได้ ส่วนมือเก่าๆนะครับก็ตามสะดวกเลยแล้วนะครับก็เทลงไปในแม่พิมพ์ให้เต็ม หลังจากนั้นเอาเหล็กมาใส่นะครับในคลิปผมไม่มีเหล็กนะผมใช้ลวดนะครับเอาง่ายๆคือไม่ได้เตรียมไว้นั่นแหละแค่จะมาทำวิธีการเคาะให้ดูเฉยๆอันนี้ผมจะใส่ไม่เต็มพิมพ์ก่อนนะครับแล้วค่อยวางลวดเสร็จแล้วผมก็จะเทปูนที่เหลือนะครับให้มันเต็มอีกทีหนึ่งอันนี้ผมเน้นเฉพาะมือใหม่นะครับส่วนคำถามที่ว่าปูนเนี่ยใช้ปูนอะไรนะครับจะปูนเขียวก็ได้ปูนแดงก็ได้ปูนก่อก็ได้ปูนฉาบก็ได้ปูนเทพื้นก็ได้นะครับปูนยี่ห้ออะไรก็ได้เพราะเรานะครับเพียงแค่ฝึกในการทำเมื่อเทเต็มพิมพ์แล้วนะครับเราก็เอาผงปูนเปล่าๆนะฮะผงปูนเปล่าๆเลยนะไม่ต้องมีทรายนะครับเอามาพรมโปรยหรือโรยก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกันโรยลงไปนะครับเพื่อดูดซับน้ำปูนนะครับให้มันแห้งเร็วนี่แหละให้มันเซ็ตตัวคงตัวนะฮะเพื่อที่จะเคาะออกมาบางคนนะครับก็โรยไปทีเดียวเลยนะครับแล้วค่อยมาค่อยๆขูดบางท่านนะครับก็โรยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขูดเรื่อยๆนะฮะแต่จะโรยแบบไหนก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวผมจะให้สังเกตดูปูนว่าจะเคาะได้เนี่ยมันต้องประมาณไหนแล้วท่านนะครับก็ไปเลือกวิธีการโรยการโปรยเอาเองตามสะดวกได้เลยเพื่อนๆทุกคนครับเพื่อนๆสังเกตนะฮะผงปูนจะดูดน้ำปูนขึ้นมาเรื่อยๆจนเริ่มจะแห้งแล้วนะเมื่อปูนมาดูดน้ำขึ้นมานะครับก็แสดงว่าน้ำมันยังไม่หมดเห็นไหมสีมันเข้มก็เลยต้องโรยไปอีกแนะนำนะครับอย่าใช้มือแบบนี้ที่ผมต้องโรยหลายๆรอบนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับกันชัดๆค่อยๆขูดไปนะครับให้พอดีพิมพ์นะอย่าให้มันนูนเยอะนะฮะเดี๋ยวจะขูดยากจะบอกว่าบางที่เขาก็เทปูนไปทีแรกเนี่ยไม่เต็มพิมพ์นะครับเขาจะเผื่อไว้นะฮะเทคนิคมันมีมากมายนะครับแต่ผมเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าจะได้เห็นไปตามขั้นตอนที่เพื่อนๆเหมือนได้ทำเองกันไปเลยนะครับสำหรับมือใหม่ถ้าไปลองทำแล้วขูดแล้วมันยุ่ยแบบนี้ก็คือใช้เคาะไม่ได้นะครับชัดเลยไหมฮะจะได้ไม่ต้องสงสัยกันเดี๋ยวผมจะขูดออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะโรยอีกทีหนึ่งท่านใดที่ไปทำแล้วขูดแบบนี้ไม่เหมือนในคลิปไหนที่เราไปดูมาไม่ต้องตกใจนะครับวิธีการง่ายๆคือโรยไปใหม่พอมาเห็นบอกโอ้โหโรยเยอะขนาดนี้นี่เปลืองปูนน่าดูเลยใช่ไหมไม่เปลืองนะครับปูนที่เราขูดออกเนี่ยใส่กระป๋องไว้นะอย่าทิ้งนะครับเอาไปทำต่อได้อีกนะครับพิมพ์เคาะคือไม่ได้แช่ทิ้งไว้นะหลังจากเคาะออกไปนะครับก็จะผสมต่อเราก็ปูนนี่นะฮะไปผสมต่อเพื่อเคาะอันต่อไปได้เลยที่มันเน้นตรงนี้บ่อยๆคือทุกๆเหตุการณ์มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมบางท่านก็เจอปูนยุ่ยแล้วตกใจ บางท่านก็คือแบบโรยไปแล้วปูนเกินทำไงดีว่าเสียดายอะไรแบบนี้มาเจอคลิปนี้สบายแล้วฮะไม่ต้องไปสนใจครับโรยเข้าไปแล้วเน้นขูดให้พอดีพิมพ์แล้วก็รู้แล้วนะครับว่าปูนที่เราขูดออกเนี่ยเอาไปใช้ต่อได้นะครับแต่จะเก็บไว้ใช้พวกนี้ไม่ได้นะครับต้องใช้เลยคือเพื่อนต้องเข้าใจกันว่าพิมพ์เคาะนี่คือการทำต่อเนื่องนะครับฉะนั้นจะเอาปูนไปใช้พวกนี้ไม่ได้นะถ้าอย่างนั้นนะเสียแน่เอาเพื่อนสังเกตนะครับมันจะเริ่มแข็งแล้วเห็นไหมคือง่ายๆก็คือมันแข็งนะครับแต่มันยังใช้ไม่ได้นะเรียกว่าเซ็ตตัวดีกว่าคือมันไม่โยกไปโยกมาแล้วล่ะในช่วงจังหวะนี้นะครับผมเชื่อเลยนะเพื่อนๆทุกคนจะขูดกันเพลินเลยค่อยๆขูดกันโอ้โหขูดแล้วขูดอีกแล้วก็จะโรยแล้วโรยเป็นช่วงที่เราทุกคนจะหลงมันเลยนะฮะแต่ยังยุ่ยอยู่นะครับยังใช้ไม่ได้นะแต่บางท่านก็ใช้ได้แล้วนะแต่ผมไม่แนะนำนะตอนนี้ยังไม่แนะนำนะครับก็อย่าลืมนะครับเรามือใหม่นะครับโรยเข้าไปจนกว่ามันจะใช้ได้ทุกเหตุการณ์รวมไว้ให้หมดแล้วนะครับมันใช้ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยๆดูนะฮะอย่างนี้ก่อนนะครับถ้ามือเก่านี่คือต่างหากเลยนะเขาก็คงใช้ได้กันแล้วล่ะนะครับแต่มือใหม่อย่าเพิ่งนะครับเอาชัวร์ก่อนนะครับโรยเข้าไปใหม่แบบนี้นะฮะนี่แหละครับหลังจากนี้ก็จะได้แล้วนะฮะเห็นไหมเริ่มปาดเริ่มผิวเริ่มไม่ดึงไม่ตึงไม่ยุ่ยนะฮะเพื่อนได้ฝึกและได้ทำบ่อยๆนะครับเพียงครั้งสองครั้งที่เพื่อนโรยปูนนะครับจะมาถึงตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ครับแบบนี้ครับไม่ยืดหยุ่นไม่ให้ตัวแบบนี้ใช้ได้แล้วมาครับเดี๋ยวเรามาคว่ำดูกันอย่าลืมนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยว่าตอนคว่ำนี่เร็วหน่อยนะครับเพราะมันจะหลุดออกจากแม่พิมพ์เลยนะฮะและพื้นที่ที่จะคว่ำนะฮะอย่าให้ยับเยินแบบของผมนะให้เรียบๆเสมอหรือไม่ก็หาทรายจะดีกว่านะครับสำหรับการเริ่มทำในครั้งแรกแล้วก็ยกให้เป็นแนวตรงนะครับยกขึ้นให้ขนานกันแล้วก็เปิดผิดทางอีกผมนะเปิดมาบังกล้องซะนี่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าให้ลุ้นก็แล้วกันนะครับว่าจะออกมาแบบไหนนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับออกมาสวยงามก็จะมีรอยร้าวบ้างนะครับเราก็เอาน้ำปูนเปล่าๆนี่นะฮะเอาพู่กันจุ่มแล้วก็ไปแต่งรอยร้าวได้เลยนะครับคือถ้าพื้นไม่เรียบนะครับงานก็จะบิดตามพื้นแล้วเพราะงานนี่คือยังไม่ได้แข่งใช้งานได้นะครับต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับข้ามวันไปเลยนี่นะครับก็คือเอาพู่กันจุ่มน้ำปูนนะครับแล้วก็ทาแต่งไปนะฮะแล้วเราก็ไปผสมปูนนะครับทำอันต่อไปได้เลยการเคาะออกมาแต่ละอันนะครับสำหรับแม่พิมพ์ไซส์นี้นะครับจะอยู่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงต่ออันแต่ถ้าเป็นๆหน่อยนะครับกำลังดีๆนะฮะก็จะใช้เวลาเร็วขึ้นกว่านี้อีกอยู่ที่การฝึกฝนนะครับแล้วก็พละกำลังของท่านเองนะฮะหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดถูกใจนะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับบ๊ายบายจ้ะ